สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกาก เป็นนัดวันพุธตอนเย็นครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านแกงใต้ชุดละ30 บาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้ากันเลยทีเดียวครับผม สวัสดีคุณพ่อค้าครับผม
ครับ
โอ้กำลังตักกันเลยนะ ขายชุดเท่าไหร่นะคุณพ่อค้า
ถุงละ30ครับพี่
30 บาทเนาะ
ครับผม
ทุกเมนูเลยไหม
ทุกเมนูเลยครับพี่
ทุกเมนูเลยนะโอเคเลย
ครับ ครับผม
ขายวันไหนบ้างคุณพ่อค้า
มาวันพุธวันเสาร์ครับพี่
ตลาดนัดวัดกกกากเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
เริ่มตั้งแต่2 โมงถึง2 ทุ่มพี่
2 โมงถึง2 ทุ่มนะ
บ่ายสองถึงสองทุ่ม
โอเคเดี๋ยวแนะนำหน่อยของเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันแต่ตัวนี้
แกงไตปลาพี่
แกงไตปลานะโอ้ทำไมสีมันเหลืองอะคุณพ่อค้า
ครับ สีเหลืองครับ
ใส่อะไรใส่ขมิ้นไหม
ก็มีขมิ้นเล็กน้อยพี่
นิดนะโอเคตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี่จะเป็นแกงเหลืองปลาดุกครับแกงส้ม
แกงเหลืองแกงส้มนะเป็นปลาดุกนะตัวนี้นะโอ้โหน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
ครับ นี่จะเป็นแกงคั่วปลาดุกครับ
แกงคั่วปลาดุกเนาะโอ้โห
ใช่ครับ
น่ารับประทานเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นอะไรคุณพ่อค้า
นี่จะเป็นแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนครับ
กระดูกหมูอ่อนโอ้ กลิ่นนี่หอมฉุยเลยนะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นอะไรคุณพ่อค้า
คั่วกลิ้งครับ
คั่วกลิ้งหมูโอ้มันเป็นป่นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่หมูบดพี่
หมูบดนะโอเคเลยสุดยอดเลยทีเดียวคุณพ่อค้าครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม
ได้พี่ กลางๆ